นักเรียนหนูมาดูนะคะ ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด นักเรียนจดทฤษฎีบทนี้ลงไปนะ ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 กับจุด x 1 y 1 เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงที่ a และ b ต้องไม่เป็น0พร้อมกัน d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่านี้มันอยู่ในค่าสัมบูรณ์ แปลว่าผลที่ได้ออกมาจะกลายเป็นค่าบวกเสมอ มาดูตัวอย่างกันนะจดตรงนี้ลงไปด้วยนะ จดด้วยนะ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ 10 กับจุด 00 มาดู อันดับแรกนักเรียนต้อง ดูว่าตรงเนี้ยอะไรคือ a คือ b คือ c มาจัดรูปก่อน 3x บวก 4y เท่ากับ 10 ใช่ไหม 10 ตัวนี้เราก็ย้ายไปก่อนให้ฝั่งหนึ่งเป็น 0 3x บวก 4y ลบ 10 เท่ากับ 0 เพราะว่าเราจะต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้ก่อนนี่รูปนี้ เห็นปะพอเราจัดให้อยู่ในรูปนี้แล้วเราจะรู้ว่า a ของเราเท่ากับ 3 b ของเราเท่ากับ 4 แล้วก็ c ของเรามีค่าเท่ากับลบ 10 เมื่อเราได้ a b c แล้วก็ได้จุดแล้วเราเข้าสูตรเลยค่ะ สูตรคือระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ ax 1บวก by 1บวก c ค่าสัมบูรณ์นะ แล้วก็ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสองนี่คือสูตรของมัน เราก็มาดูค่าสมบูรณ์ ตัว a ของเราคือเลข 3 x 1ของเราอยู่ตรงนี้นี่ x 1 y 1 3คูณกับ x 1คือ 0 บวกกับ b คือ 4 y คือ 0 บวก c คือลบ 10 ใส่ค่าสมบูรณ์แล้วก็ส่วนด้วย รูท a คือ3กำลังสองบวกด้วย b คือ4กำลังสองนักเรียนค่อยๆคิดนะ ตัวนี้3คูณ0ได้0บวกกับ4คูณ0ได้0แล้วก็บวกกับลบ10รูท3กำลังสองเป็น9บวกกับ4กำลังสองเป็น16เดี๋ยวขอขยับแป๊บนึง ก็จะเท่ากับข้างบนเป็นลบค่าสมบูรณ์ของลบ10นะ แล้วส่วนด้วยรูท25เท่ากับ10ส่วน5รูท25ก็คืออะไร2ตัวคูณกันได้25ก็คือ5แล้วก็5คูณอะไรได้15คูณ2เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ2หน่วยมันคือหน่วยนะคะ ก็คือ2หน่วย แสดงว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ10กับจุด00เนี่ย ก็คือ2หน่วย เห็นปะ อันดับแรกเราหาให้ได้ว่า A B C คืออะไร จุดเขามีมาให้แล้ว แทนค่าให้ถูก ตรงนี้มันเป็นค่าสมบูรณ์ เวลาออกมา เห็นปะ ติดลบ ออกมาก็ต้องกลายเป็นบวก 20 รูท25 ก็คืออะไร2ตัวคูณกันได้25 ก็คือ5คูณ5ไปดูข้อ2เส้นตรงเดิมเลย 3x บวก 4y ตรงนี้เป็น10อยู่นะ ครูย้ายเลยนะ เป็นลบ10 เท่ากับ0 เห็นปะ ต้องจัดให้อยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับ0เสมอ ผ่านจุดอะไร และจุดอะไร ลบ2ลบ1แสดงว่าตรงนี้เป็น x 1 y 1 a คือ3 b คือ4 c คือลบ10ได้ a b c แล้วเข้าสูตรเลย พยายามเขียนสูตรทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะได้จำได้ครูเขียนสูตรเลย d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง a ของเราคืออะไร 3 3คูณกับลบ2บวกกับ4คูณกับลบ1แล้วก็ c คือลบ10บวกกับลบ10 ส่วนด้วย รูท a คือ 3 กำลังสองบวกด้วย 4 กำลังสอง เท่ากับลบ6 3 2 3คูณลบ2ได้ลบ6บวกกับลบ4บวกกับลบ10ส่วนด้วยรูท9บวก16เท่ากับคิดในค่าสมบูรณ์นะลบ6บวกลบ4เป็นลบ10ลบ10กับลบ10เป็นลบ20ส่วนด้วยรูท25เท่ากับ20ส่วน5เท่ากับ4ดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ10กับจุดลบ2กับลบ1ก็คือ4หน่วย มีหน่วยเป็นหน่วยนะคะ หน่วย เห็นปะ แค่เราจำสูตรได้เรารู้ a b c แล้วก็หาได้แล้วไปดูข้อต่อไป 6x ลบ
ดูอะไรนะ
8y บวก4กับจุด2กับลบ3หา a b c ก่อน
ไม่อันนี้แหละดีละ
6x ลบ 8y บวก4เท่ากับ0อะไรคือ a b c a คือ6 b คือลบ8 c คือ4ตรงนี้คือ x 1 y 1เห็นปะได้ครบแล้ว เข้าสูตรเลย แทนค่าลงไปในสูตร ค่าสมบูรณ์ของ6คูณ2บวกกับลบ8คูณและคูณลบ3บวกกับ4ส่วนด้วยรูทของ6กำลังสองบวกด้วยลบ8กำลังสองเท่ากับ6 2 12บวกด้วย8 3 24ลบคูณลบเป็นบวกนะคะแล้วก็บวก4ส่วนด้วย6 6 36 8 8 64ก็คิดในค่าสมบูรณ์ 12บวก24บวก40เท่ากับ12บวก24บวก4เท่ากับ40ส่วนด้วย รูท100เท่ากับถอดออกมาเป็น40ส่วน10ใช่ไหม ก็คือรูท100ก็คืออะไร2ตัวคูณกันได้100ก็คือ10คูณ10ตอบ4หน่วย เห็นไหม ระยะห่างระหว่างเส้นตรงนี้กับจุด2ลบ3ก็คือ4หน่วย ต่อไปไปดูระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรง เมื่อกี้เป็นเส้นตรงกับจุด ตอนนี้เป็นเส้นตรงกับเส้นตรง นักเรียนดูระยะห่างระหว่างเส้นตรง C1 ดูตรงนี้นะ จุดสังเกตมันอยู่ตรงนี้นะ C1 กับเส้นตรง C2 เมื่อ A B และ C เป็นค่าคงตัว A และ B ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ใช้สูตรนี้ ถ้าเขาให้หาระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรง นักเรียนใช้สูตร d เท่ากับค่าสมบูรณ์ c1 ลบ c2 ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ทำไมเขาถึงเอา c1 ลบแค่ c2 เพราะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน ความชันต้องเท่ากัน เห็นปะ A B ตรงนี้ต้องเท่ากัน สิ่งที่แตกต่างกันก็จะเป็นตรงนี้ โอเคปะ ไปดูโจทย์ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน x ลบ 2y บวก5เท่ากับ0กับ x ลบ 2y ลบ5เท่ากับ0อันดับแรก เขียนสูตรก่อน d เท่ากับค่าสมบูรณ์ c1 ลบ c2 ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง อะไรคือ c1 นักเรียนดูสมการสองสมการนี้ เห็นปะ A A เท่ากัน B เท่ากัน สิ่งที่ต่างคือตรงนี้เห็นปะ C 1กับ C 2 C 1ของเรามีค่าเป็น5ลบด้วย C 2ของเรามีค่าเป็นลบ5ส่วนด้วย root A ของเรามีค่าเป็น 1 กำลังสองบวกด้วย b ของเราก็คือลบ2กำลังสองจากตรงนี้ ตรงนี้เห็นปะอันนี้เป็น a x บวก by บวก c 1เท่ากับ 0 อันนี้เป็น ax บวก by บวก c 2เท่ากับ 0 ตรงนี้เห็นไฮไลท์สีเหลืองปะนี่ตรงนี้ มันคือตัว c โอเค เท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบเจอลบเป็นบวก 5บวก5เป็น 10 ส่วนด้วยรูท1บวกเท่าไหร่ลบ2กำลังสองเป็น 4 10 ส่วนกับรูท5จริงๆตอบแค่นี้เลยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจะทำให้มันสวยก็คือ ตัวส่วนมันติดรูทใช่ไหมก็คูณรูท5ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ 10 รูท5ส่วน 5 แล้วก็ตัดทอน 5 2 10 จะได้2รูท5หน่วย เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน x ลบ 2y บวก5เท่ากับ 0 กับ x ลบ 2y ลบ5เท่ากับ 0 คือ2รูท5หน่วย เห็นปะ แค่เราแทนสูตรได้เราก็ทำได้แล้ว มาอีกข้อหนึ่ง จงหาระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน 3x บวก 4y เท่ากับ 7 กับ 3x เท่ากับลบ 4y ลบ3 3x บวก 4y เท่ากับ 7 เราต้องจัดรูปให้มันเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 ย้าย 7 มา 4y บวก 7 อยู่ย้ายมาเป็นลบ 7 เท่ากับ 0 อันนี้คือตัวที่ 1 ของเรา ต่อไปตัวที่ 2 อันนี้ 3x ลบ 4y ลบ 3 อาจจะ 3x ลบ 4y ลบ 3 อ่านย้ายมาให้หมด 3x บวก 4y บวก 3 เท่ากับ 0 ตรงนี้เหมือนกันยัง เหมือนกันแล้ว แสดงว่าเราจะรู้แล้วว่าอะไรคือ c 1อะไรคือ c 2เขียนสูตร เขียนสูตรนะ ค่าสมบูรณ์ c 1คือลบ7ลบกับ c 2ก็คืออะไร 3 ส่วนด้วยรูท3กำลัง2บวก4กำลัง2เท่ากับลบ7ลบ3ได้ลบ10ส่วนด้วยรูท9บวก16เท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ10ส่วนรูท25ค่าสมบูรณ์ถอดออกมาลบ10ถอดออกมาเป็น10รูท25ก็คือ5ตัดทอนกันเหลือ2หน่วย เห็นปะดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน2เส้นนี้ก็คือ2หน่วย ถ้า a กับ b ไม่เท่ากัน นักเรียนต้องทำ a กับ b ให้เท่ากันก่อน แล้วถึงจะรู้ว่า c คืออะไรไปดูตัวอย่างข้อสุดท้าย 5x บวก 12y เท่ากับ 15 กับ 10x บวก 24y ลบ8ดูเส้นที่ 1 จัดรูปก่อน 5x บวก 12y เท่ากับ 15 เราต้องทำให้มันเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นย้าย 15 จากบวกมาเป็นลบ 5x บวก 12y ลบ 15 เท่ากับ 0นี่คือเส้นที่ 1 เราจะรู้ว่า a b c คืออะไร ต่อไปเส้นที่ 2 10x บวก 24y ลบ 8 เท่ากับ 0นักเรียนดูนะ ตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้เป็น 5 ตรงนี้เป็น 24 ตรงนี้เป็น 12 เห็นไหมว่า a กับ b ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมัน 10 ทำยังไงให้เหลือ 5 ต้องหาร 2 ถูกไหมแล้วก็หาร 2 ทั้งสมการ 2 5 10 2 1 2 2 2 4 2 4 8 เท่ากับ 0 เห็นปะพอเราหาร 2 ทั้งสมการแล้ว มันจะทำให้ a กับ b เท่ากัน เมื่อ a กับ b เท่ากันแล้ว เราก็จะสามารถหาระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนานนี้ได้โดยใช้สูตรนี้ อะไรคือ c 1 c 1คือลบ15ลบด้วย c 2คือลบ4ส่วนด้วยรูท5กำลังสองบวก12กำลังสองเท่ากับลบ15บวก4หารด้วยรูท25บวก144จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ11ส่วนด้วยรูท169ค่าสมบูรณ์ของลบ11ก็คือ11อะไร2ตัวคูณกันได้169ก็คือ13คูณ13ได้169ดังนั้นคำตอบคือ11ส่วน13หน่วย